Everybody thinks I'm crazy.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับมาจิก้าเลยนะจำชื่อไม่ได้
สัตว์ พูดอีกแล้วภาคอะไรดูก่อน
อ่ะ
Magicka Wizard of the Square Tablet โอ้โหมีให้เล่นกันเต็มในแท็บเล็ต
โอ้ <laughs> เราจะไปด่านไหนกันต่อดีจากต่อความเดิมกับความที่แล้วเนี่ยตอนที่แล้ว
จำไม่ได้ไปเร็วมุก
จำไม่ได้งั้นไปมั่วๆเลยนะ
เออ
อ่าไปตรงนี้ก่อนแล้วกันไป
หัวกะโหลก
เอา hard เนาะ
เอาไม่เอา hard แล้วขอร้อง
เอา hard
hard พ่อมึง
<laughs> อ่ะ normal ก็ได้อะมันมีแต่ normal hard อ่ะ
กูจะเล่นระดับเด็กๆแล้วหลังๆค่อยเล่นโหดๆเรายังไม่ชิน
ห่วยงั้นเอา normal ไป กูชอบรถไฟ
ไม่เกี่ยวสัตว์มึงชอบสวิง
<laughs> นะจ๊ะ โอเคแล้วก็พ่นไฟใส่ตรงนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ
<laughs> ห้าร้อยเด็กกินไม่เอาหรอก <laughs>
นี่เจอผีนะจ๊ะแล้วต้องพ่นไฟใส่ผีนะจ๊ะอ้าวเฮ้ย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 เลือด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  เลือดเร็วเลย ไปไปต่อ อะไรอ่ะ วิซ่า Nope
อุ๊ยอุ๊ย ลายชุดกูกันไฟ
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยขอมดำดิน
กูไม่กลัวหรอกนี่นี่
ต้องใช้สายฟ้าเว้ย
มาดิมา ไม่กลัวกูใช้ไฟ นี่พ่นไฟ
เมื่อกี้เสียงมึงกระตุกอะ
ใช่เหรอไม่กระตุกเลยนะ
เออ
อุ้ย ไอ้ผี อ่าคนละห้าร้อยนะจ๊ะโอนตังมาเลย
นี่ไงมาละสิบบาท
ไปต่อ อะไรอ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห
มาไปจัดการข้างนู้นเดี๋ยวกูจัดการข้างนี้
น่าเกลียดว่ะซอมบี้ไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
<laughs> เย้ได้ตังค์แล้ว สิบบาท
ทำไมเสียงทำไมเสียงมึงเบาๆเปล่ากูปรับเสียงหูฟังเบา
เสียงเบาเหรอ กำ อ่าเข้ามากันเลยเลขเข้ามาสุดท้ายนะจ๊ะที่สุดท้าย
ไปสวิงกัน
<laughs> สวิงไปสวิงกันนะจ๊ะ
สวิงให้รูจมูกเธอบาน
<laughs>
บานกว่าเดิม
เฮ้ยเจอกบด้วย พ่นไฟแต่กบก่อน นี่ เฮ้ยแม่งว้ามาหากูด้วยอีผีบ้านี่
บอกแล้วมันออกพีเค เป่าจังเลยลมหายใจมังกรเนี่ยสัตว์
ยิง บาย
เรียกมาวะแค่มังกรโคโมโด
เย่เย่เรียบร้อยตาย อะไรอะ
ที่เก็บขวดสวิง
เรียบร้อย อันนี้คือขวดสวิงนะครับ
อันอันนี้คือกิน
กิน
<laughs>
เข้าเลยตัวกูเฉยเลย
กินน่ากลัว กินที่เทีย
อ่า ไปตรงไหนต่อดีอะไปตรงนี้ไหมที่หัวรูปหัวกะโหลกไปไหม
เอาเด็
เอาไป วันนี้จะเล่นกันกี่ด่านดี
เก้าร้อยด่าน
มันมีถึงหรือเปล่า
เอากูออกจากช็อปไปได้
<laughs> ออกเร็วเร็วเร็ว
มึงกดก่อนหาลาก
ออกไม่ได้ด้วย
ไม่มีไม่มีการออกไม่มีการบอกเลย
ได้ไหม
มันให้เคลียร์ wave แข่งกันไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ต้องสู้พวกกระจอกกระจอกพวกเนี้ย
โอ้กะโหลกว่ะ
กระโหลกว่ะเดี๋ยวดูตอนหลังนะเว้ย
กะโหลกนี่เจ้ากูพ่นไฟในตำนานเอาไปไม่ถึง
โอ้ยมีเหรอ นี่โห
กูพ่นไฟในตำนาน นี่
จำได้ไหมหนึ่งอ่ะมีหมอย
<laughs>
ไม่มีหมอยอ่ะ
อืมตาย
อย่านะอย่าให้กูเป็นทันเดอร์นะ
ฮันเดอร์บิงเกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ มันโอ้ยมันแฟบป่ะดูดิ แฟบแฟบแฟบอีอ้วนอ่ะเห็นไหม
แบบจะหน้าแตกเลยดูดิ
อะไรอะไรนี่นี่ นี่บับบับเอ้ยมีขอมดำดิน
เดี๋ยวโอเค
โอเคเอง
ตอนนี้ดำดิน
นี่ไงล่ะดำดินเลยมึง มาอีกแล้วอือ อือ
ทันเดอร์สตอม ระวัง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 
ใช้ธาตุไฟนะครับ โอ้ยตกใจ
โอ้ย
อะไรทำอะไรฮะนี่ จักไหมไอสัตว์น้องเต้ยสวิงเนี่ย
ไปสวิงกับเพื่อนมา
อีที่นี่ยังไงเนี่ยฮะ ทนไม่ไหวเต้ยจะไม่ทนไอสัตว์
จุกอาด
อืม มามึงมาอีกดิ นี่กูปล่อยลำแสงเลเซอร์
เป็นดราก้อนบอลเลยสัตว์
มันมีบอลเกงกีบปะวะ
เฮ้ย
ฮะ
ตกใจเฮียอยู่ดีเสียงหาย
ไม่หาย
เฮ้ยไอ้เฮียมีพลังวิ่งเร็วด้วย
ไปลบลบนี่เป็นไง
ไม่เป็นไรชุดกูกัน ใช้ท่าอะไรวะ
อืมร้อย
อ๋อนี่ไง มันเพิ่มเลือดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ ตาย เฮ้ยอะไรอะไบร์ท ระเบิดเหรอ
ให้มันเหยียบ เออ
โอเคน้องคิงคองจะมาสวิงนะฮะ
ไหนคิงคอง
เมื่อกี้ไงคิงคองจะมาสวิงกับกู
เนี่ยน้องกีนเนี่ยสีเขียวเนี่ยน้องกีน
เฮ้ยทำไมเลือดเอ้า แล้วไม่เกาะกูไม่เกาะหรือยังไงเนี่ย
เอาบ้างเอาบ้าง
มันคืออะไรวะ เฮ้ยจะมาสวิงนี
เกาะ
่
คือเกาะสวิง
เกาะสวิง
วิ่งเร็วไปไหนวะเนี่ย เราทำ world record ครับใครไปไกลที่สุด
อย่าอย่า อย่า อย่า ได้ ไม่ตาย
ไม่โดนเลย มึงทำมันไม่โดนอะ
นี่โดนแล้วเนี่ยเห็นไหม
ว่า F A F มันจะช่วยให้มึงเร็วขึ้นเว้ย
อะไรนะ
F แล้วก็ A สองตัวแล้วก็ F อีกที
ไม่เข้าใจ
ลองกดดิ F แล้วก็
F
A สองตัว
A สองตัว
อู้จะตายละแล้วก็ F
โอ้
โอ้ยช่วยฮิวก่อนเอ้ยชุบฮิวก่อน
เอ้านี่อะไรวะ เออ
อืมเกิดมาก็จะตายเลย
เอาเอาฮิวก่อนฮิวก่อน
ฮิวไม่ได้ตัวกูฮิวไม่ได้ไอ้สัตว์ฆ่ากูอีก
ใครฆ่ามึง
มึงอ่ะ
กูไม่ได้ฆ่า
ไม่ใช่เลยเมื่อกี้มึงสาดไฟใส่กูกูติดไฟตายอ่ะ
เอาเหรอ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไม่ได้เหรอวะ
คือมันกัน
กูชิบหายแล้วเริ่มไม่รอดแล้ว
มึงก็สาดไฟ
เริ่มไม่รอดแล้ว
จังเลย
อืมตัวแตก มาพร้อมมาดิ
เอ้
โอ้
ย
ตาย
ตื้อตื้อดึงตื้อดึง
ตายตาย
เว็บยี่สิบ เว็บนานๆนี่เดี๋ยวมันจะร้อนนะเว็บนานๆ
ยี่สิบละ ถุยไม่ใช่ไมโครเวฟสัตว์ กูอะ นักบวชแห่งธาตุไฟย่อ
นักบวชถือไส้กรอกเฮีย
<laughs> กูไม่ใช่นักบวชหนักกว่านักบวชอีกนะ ไป ย่า
มึงจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยช็อตช็อตช็อต ห้องตายอ่ะห้องเต้งไอ้สัตว์
ห้องเต้ง ห้องเตย
เออช่วยกูด้วยช็อตกูทำไมโอ้ย
อย่าร้องไห้อย่าร้องสัตว์วิ่งเร็วไปไหนเนี่ย ดูมันวิ่งไง
ทำไมอ่ะ โอ้ยว่ะ
อู้อู้ มันจะฆ่ากูเต้ย เออมึงเออ
อุ้ย
ตายห่า
ตายคู่
หมด หมดเลย
ได้ที่เวฟได้เวฟยี่สิบหกนะครับอ๋อ
ซื้อมาทำลายสถิติเรากันได้นะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะสัตว์
ไปช็อปด้วยเหมือนกันมีอะไรน่าใช้เนี่ย อยากที่ได้ที่มันเอา skill เยอะๆอะ ไอ้แต่กูชอบไฟไม่เอาอะ
ซื้อของ
นี่เพิ่มไฟเยอะเลย บาย บาย
ภาคแม่งเป็นพวกที่คนไม่ค่อยจะรู้จักกันนักเท่าไหร่นะจริงๆ
กูภาคแล้วแต่มันมันมากเลยนะ
มันกว่าภาคหนึ่ง
ใช่
ภาคบักเยอะ
อ่ะไปไหนต่อ
<laughs> ถือกระถาที่อะไร
เอาลืม เปลี่ยนเปลี่ยน จะเอาฮอทดอกอะอันไหนอะอันนี้ไง อ่ะ นี่นะ
เออทำไมเต้ยแม่ง
อ้าว
เสียงแปลกว่ะ
แปลกแปลก ไปไหม
ไปดิ
เฮ้ยแต่มันฝนตกป่ะวะนั่นน่ะ
เปล่าเป็น skill
อ๋อเป็น skill โอเคงั้นก็ไป เอากดไม่ได้ด้วยเนี่ย เอากดอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อ่า
โอเคไป
I am ready
โอ้โหแม่งหนักกว่าไฟอีก อะไรวะ Goblin Party เฮอ่านไม่ทัน
โอ้แสงมัน
เฮ้ย
โอ้ยฮาปี้อีเด็กเฮอหมอยนี่ว่ะ มาจากเอเรีย
มา มาจาก Terraria ใครไม่เข้าใจเด็กของหมอยก็ลองดู Terraria ได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไปให้
โอ้ยโอ้ย
กูรู้พวกมึงขาดแคลนน้ำกันใช่ไหม
อีเฮอหมอยนี่
นี่เอาน้ำไป Hydro Pump มาเป็นโปเกมอนเลยมึงโอ้ย
เคยเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยระดับนี้เนี่ยระดับตำนานเลยนะเว้ย
ไฟเลสชัด เออหมอยต้องโดนไฟเผาหมอยจะได้ไหมโอ้จะตายแล้ว
นี่อีขโมย เอา
แม่ง immune heal ไอ้สัตว์ดูดิขึ้นเต็มรัวๆเลยอ่ะ มัน immune
immune คือ
ป้องกัน
ป้องกันทำไมอ่ะ
ชุดกูก็ไม่รู้นะทำไมต้นไม้มันบินได้วะ
เฮ้ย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  เห็นต้นไม้บินได้ปะ
เห็น
มึงยังไงอะฮะ เดี๋ยวจัดการฝั่งนี้เอง โอ้ยโอ้ย อืมมาดิมา เดี๋ยวลองใช้ใบนี่หน่อยดิคลิกขวา เอ้าตะ
เหยียบระเบิดตัวเองตาย
ฟื้นอืม ผ่าน
สัตว์
<laughs>
เหยียบระเบิดตัวเองตายเฉย
เราได้ท่าเลนฝนตกอะมาทำอะไรไม่รู้
เวลาไฟไฟลุกไงเราก็เนี่ย ทำ
อ้าว
เนี่ยเต้นตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมตรงสุดแมปเลยด้านขวา
โอ้ เบลบ ไปเลยไหม
ไปไปไป
ไอสัตว์ <laughs> ไล่กู เย้ ใส่เกาะอ๋อ อีเหือหมอย
เดี๋ยวหมอยหน้าตาดีกว่าในเทอเรียเยอะ
เฉลียแม่ง อะไรของมันก็ไม่รู้
หน้าเหี้ย
บายสู้ไปบายเออดีมากบาย
ใช้งานกู
<laughs> ตาย
ถ้าฝนใช้ไงนะ ใช่อะ
ไฟน้ำน้ำไฟใช่ไหม
ได้ละ
อ้าวแล้วกูเป็นธาตุไฟเนี่ยนะ ห่วย
มึงจะมึงจะใช้ท่าไฟฟ้าไม่ได้นะตอนเนี้ย
<laughs> ทำไมมันจะช็อตใช่ไหม
หรือช็อตมึงลองกดใช้รัวๆเลย
เนี่ยมัน immune ไอ้สัตว์กู ห่วย
<laughs> มึงก็ลองใช้ท่าอื่นดิ
ธาตุอื่นใช้ไม่ได้ธาตุอื่นใช้แล้วกูตัวกูจะติดไฟ
ลองดู
<laughs>
ไอฮิวมันสัตว์ ใช้ธาตุไฟแล้ว
แข็งแข็งอ๋อ
หาปีหน้าเละเลยสัตว์โอ้โห เกมนี้แม่งเถื่อนสมคำล่ำลือ
เออเนาะ
ขนาดในภาพ
ว่า
ทู ดี แม่งยังเถื่อน
ว่าไปมันก็เถื่อนเถื่อนเถื่อนเกินไป
เละเป็นขี้เลย
เนี่ยดูดิ
กระดูกปิ้นออกมาเดี๋ยวดู
กระดูกปิ้น เอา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  immune แล้ววะเนี่ย
อะไร อิมมูนอะไรอ๋อเดินโดนโคลนเฮีย
ไอสัตว์ บอกแล้วว่าอย่าใช้ ใครมาเล่นน้ำแถวนี้อย่าให้รู้นะ
ไอ กูเล่นอีกรอบเลย
อย่า
มีบอสไหมโอ้โหบอสหน้าตาน่ารักมากอะ
อะไรล่ะบิ๊กเฟนเฮ้ยเฟลลี่ไฮไฮ
เฟรนลี่ เฟรน
ไฮ แงบ
ทำอะไร มัน friendly เกินมันไม่ตีกูเลย
เอามันต้องรอเปิดนั่นก่อนเปล่า
friendly พ่อมึงเฮียตีครึ่งหลอด
ไม่ใช่ มัน friendly ไง
อู้
เอาไปจัดการมันไปไปจัดการมันเย้
ตัดมันธาตุน้ำตีทีกูติดน้ำเลยอือ
ร้อย
โอ้โหกระดอแตกเอ้ยกระดองแตก
กระดอง <laughs> อะไรชนะเลยเหรอเนี่ยบอสกระโหลกมากเลย
Haldo Brabamano.
โอ้ยน้ำพริกเผา
อันนี้อันนี้อะไรของที่นี่เนี่ย
Guda Prapati.
สวิง
Sokar saga di mik mut naturally
เมนสวิง
มันสวิง
flappermause Vanta.
เมนของอีกิน
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไง
Antlig.
เฮ้ยไอ้นี่นี่หว่า
ในภาคหนึ่ง ไอ้นั่นน่ะในภาคนั่นน่ะ
Van. Ah, ja.
อืม
Okoroa.
ไอ้เกย์
ฆ่าไงไม่ก็ไม่ตาย ว่าปลดล็อกอาชีพเมตเลยเว้ย
Tonight we die on
แครบซุป
cap ซุปขี้อ่ะ
อะไรเนี่ย
Guided by the wise, noble, and newly the question.
เปลี่ยน chapter
ตึงตึงตึงฮะอะไรนะ
พอไหม ต่อไหมหรือพอไหม
ต่อครับมัน
มัน
<laughs>
มันแต่ไม่ค่อยจะเล่นนะ
ไปนานๆเล่นที <coughs> เดี๋ยว chapter นี้เสร็จแล้วเลิกดีกว่าโอเคไหม
chapter นี้เสร็จนี่แม่งทั้งหมด map เลยนะ
ฮะเฮ้ย ไม่ใช่ chapter map นี้เสร็จ
เอ้ยทำไมหนวดมันเขย่าได้
<laughs> มันเป็นปากดิปาก นี่อะไรล่ะโอ้โหมัน
พิกกี้ หมูในไมน์คราฟมาเอาคืนนอกจากเราฆ่าไว้บ่อยมากเกินไป
yeah
เออไมน์คราฟอะไรถ่าย
ไม่ครับอีกนานอะ <laughs> มันแพ้ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้มันแพ้ธาตุเนี่ย
เด็กร้องไห้
ธาตุไฟฟ้า โอ้ยติดน้ำ
เอาคน เออ
ไปหลบไป
เผากูทำไมเนี่ย
ไปหลบไปไปหลบ
จะเผาหัวจะเผาหัว
อย่าเอาไฮโดรปั๊มมาเล่น ไอสัตว์
เสียงเหมือนโดนตุ๋ยอ่ะ
ไปลองเดินตรงนี้ดิเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้ยดีดีแต่ซอมบี้ซอมบี้
ตาย
เอาขาขาด
โอ้ย เอาว่าวเลย
เอาเต้ยชอบว่าวอ่ะไม่ใช่ชอบสวิงอ่ะ
สวิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ สัตว์
<laughs> ผลักเพื่อนไม่ให้โดน
อีกแล้ว ใครเล่นน้ำเนี่ย
อ้าวติดท่าน้ำเหรอติดท่าน้ำเหรอกูใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใช้ได้แต่เนี้ย
โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
ทำไงดีวะกูเอาหินแม่งเลยนี่สัตว์ตายซะ อือ
โอ้ยแข็งอีกแล้วแหม
โอ้ยแข็ง ไปกูรู้แล้วกูจะทำท่าไหนดี
มีอารมณ์แบบนี้ อะไร เผากูทำไม
มันเผาไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้โหแม่งท่าอย่างเท่อะ
ชาร์จชาร์จด้วยดาบ Star Wars I am Yoda จุ่ม มาให้ดูปั๊มด้วยว่ะ เฮ้ยกูหนักกว่า <laughs> วีวี เอาน้องมันเรียกแล้ว เต้ยไปแฟบ
เออ <laughs> โอเคจบเพียงแค่นี้ดีกว่า บายบอกเลย
บ๊ายบาย
จบ